สวัสดีครับผมดาพงศ์วันนี้ผม มาที่แม่น้ำเจ้าพระยาสามโคกปทุมนะ วันนี้จะมาลงลอยเรือตกสวาย มาลอง หัวเชื้อกันนะครับ นะ บรรยากาศโดยรวมๆนะครับตอนนี้กำลังรอเรืออยู่ น่าจะมาแล้วนะครับเรืออยู่อันนู้น เดี๋ยวผมไปดูทางลงด้านนู้นก่อนนะครับ ตอนนี้ถึงหมายแล้วครับ ถึงหมายแล้วอาจจะมืดๆหน่อย ตกกันเงียบๆแถวๆนี้นะ อันนี้ตกปลาดุกใช่ไหมไต่
ใช่ครับ
โอเคช่วงแรกนี้เราจะมาตกปลาดุกกันก่อนนะครับ ลอยเรือตกปลาดุกนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นหัวใจไก่นะครับ เดี๋ยว รอดูผลงานกันต่อไปนะครับ ได้แล้วครับปลาดุกตัวแรก
ดุกตัวแรกครับ
เกี่ยวหัวใจไก่นะครับ โอเคปลดเลย มาแล้วตัวแรกไม้แรกช่วงนี้เราช่วงรอตกสวายครับ มาตกปลาดุกก่อน จะใช้หัวใจไก่เดี๋ยววิธีเกี่ยวยังไงเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับ โอเคครับช่วงที่รอตกสวายนะครับเรามาตกปลาดุกตอนนี้มาดูไตก็บอกว่า เหยื่อที่ใช้นะครับก็จะเป็นหัวใจไก่ ครับผม
ปลาดึงคันน้านั่นน่ะ
ปลาดึงแล้วครับหัวใจไก่ ก็เกี่ยวงี้ฮะ
ว่ายไปแล้วว่ายไปแล้วว่ายไปแล้ว
เอาแล้วก็
ว่ายไปแล้วนี่ว่ายจนลอยนี่นะ
กินแล้ว กินแล้วกินแล้ว เอาตอดหมดไปแล้ว
อยู่ไหมเหรอ
ไหนเอาอยู่อุ้ยอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ เอาอยู่สายซิ่งยาวไปหน่อยครับไต่บอกว่าซิ่งสั้นๆซิ่งยาวไปหน่อยครับ
ยาวไปนิด เห็นป่ะน่ะ
เห็นปลดเลยต้นไอ้ปลดได้ไหม
ได้ครับ น่าจะเกินตัวเนี้ย
เกินไปแล้วไม่งั้นเพลินก็ตัดสายออกไปเลย
โอ้นี่
ตั้งไกลอยู่ใส
เมื่อกี้ผมยังใช้อยู่
ตั้งไกล
สารเลยเหรอ
กินลึกไหม
ไหนดูฉัน
โอเคเดี๋ยวตัดสายก่อนนะครับเดี๋ยวต่อ เรามาต่อกันนะครับตะกี้นี้ไต่บอกว่า ชิ่งหน้าสั้นๆนะครับตะกั่วเล็กๆเห็นไหมฮะตะกั่วลูกเล็กๆนะครับซิ่งประมาณคืบหนึ่ง นะครับแล้วก็เบ็ดใหญ่หน่อยเพื่อป้องกัน เวลามันกลืนเข้าไปนะปลดยากนะครับเวลาเกี่ยวหัวใจไก่ก็เกี่ยวแบบไส้เดือนนะฮะเกี่ยวเข้าไปเลย ครับเกี่ยวลักษณะนี้นะฮะเกี่ยวเข้าไปเลย คันเล็กๆนะครับให้ปลายเบ็ดโผล่มาหน่อยนึง นะครับ ก็หย่อนลงไป นะฮะซิ่งไม่ต้องยาวมากนะครับประมาณนี้คืบหนึ่งนะครับแล้วก็หย่อนลงไปเลยคันเล็กๆประมาณ5ฟุตนะครับ คันเอ็นประมาณ20ปอนด์ เดี๋ยวลองมาลองหยอดดู มาอีกแล้วครับปลาดุกจริงๆได้หลายตัวแล้วนะแต่ไม่ได้ถ่ายครับมันเยอะ กินจัดเลยใช้ตับไก่ แก้ไขนะครับเป็นหัวใจไก่ให้น้องครับมือปลดอย่างเดียวเลยตอนนี้
ปวด
น้
ปวด
องสันท่าจีนวันนี้มีหน้าที่ปลดปลาอย่างเดียวเลย
เหงาเลยอ่ะบอก
<laughs> นั่งผิดที่วันนี้นั่งผิดที่ <laughs> มาเลยมาอีกตัวแล้วไซส์ใหญ่เลย
น้ำปลากิน
ไม่งั้นก็ตัดสายเลย
ได้นะมองไม่เห็น
ซัน ตัดสายเลย นี่นะครับไซส์โล ดุกตัวใหญ่ อียะ
น้อง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วตัวใหญ่ด้วยครับไซส์ใหญ่เลยโอ้ย ไซส์สวย โอเคปลดเลยปลดเลยปลดเลย
โอ้โหตะขอเล็กด้วย
ขอเล็กด้วย มองเห็นไหม ครับตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่ง ตอนนี้ปลาดุกเริ่มซาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะย้ายหมายไปตกปลาสวายกันนะครับ เดี๋ยวดูผลงานปลาดุกก่อนในรัง เดี๋ยวให้น้องเอาไปส่งให้ดูหน่อย ซันส่งให้ดูหน่อย จับดีๆนะ ดูในรัง ดูผลงานปลาดุกครับ โอเค อะไรประมาณนั้นพอแล้วโอเค ก็เดี๋ยวเราจะย้ายหมายนะครับ เดี๋ยวไต่จะพาเข้า ตกปลาสวายกันนะครับปลาสวายรอน้ำลง โอเคนะครับ เดี๋ยวรอติดตามช่วงต่อไป ตอนนี้เรามาถึงหมายแล้วครับ แต่ว่ามีผักลอย ตลอดเลย อันนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน มีเรือขนานยนต์กำลังมา เดี๋ยวลองดูว่าจะมีตัวไหมครับกลางคืน ได้แล้วครับหนึ่งตัวสวาย หลังจากรอมานาน ช่วงนี้น้ำไม่เดินเลยครับ น่าจะประมาณ4 โล โอเคนะครับ ตอนนี้เรากลับแล้วนะครับ ตี 4แล้ว ก็ได้สวายตัวหนึ่ง มืดแล้วฮะหมด เวลาของไต่แล้วต้องกลับแล้วครับ เพราะว่ารอบประมาณตี 4นะ เดี๋ยว ชื่อไต่ได้ไงเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ที่ใน YouTube นะฮะ ขึ้นโปรไฟล์ Facebook ไว้ให้ โอเคนะครับ
ใช่นะ
เดี๋ยวถ่าย โอเค เทเลย เทนี้เลย
น้ำแข็งนะ
น่าเทไปเลยไปเลยหรอก ได้น็อกไปในตัว สรุปงานหมายเจ้าพระยานะครับ สวาย1ปลาดุก17ตัวนะครับ โอเค ไซส์กำลังสวยเลย นะฮะ โอกาสหน้าว่ากันใหม่ ขอบคุณครับ